หนูเคยปฏิบัติแล้วหนูเคยเห็นตอนคือหนูก็ลองภาวนาพุทโธแล้วหนูก็เห็นว่าจิตอะมันไปคุยพุทโธพุทโธพุทโธแล้วมันก็ไปวิเคราะห์วิจารณ์แล้วหนูก็ฟังจากที่หลวงตาพูดว่ามันคือมังกี้ไมล์ใช่ไหมเจ้าค่ะ แต่ตอนนั้นหนูยังไม่รู้จักหลวงตาหนูเห็นแล้วหนูก็เข้าใจว่าหนูรำคาญไอ้ตัวเนี้ยหงุดหงิดว่าทำไมมันไม่หยุดมันพูดอยู่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเจ้าค่ะแล้วก็ นึกว่าปฏิบัติผิดอะไร แล้วหนูก็หลังจากนั้นหนูก็ไปปฏิบัติฟัง YouTube แต่ตอนนั้นยังไม่เจอหลวงตาก็ใช้วิธีการเหมือนกับ ก็เข้าคอร์สอะไรอย่างเงี้ยไปอ่ะหลวงตา หนูเข้าใจว่าหนูอาจจะเพ่งด้วยแล้วมีความตั้งใจด้วย ตอนปฏิบัติก็นิ่งนิ่งสงบ สว่างบ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วบางทีก็กลับมาก็ยังมีโทสะอารมณ์อะไรอย่างเงี้ยเหมือนเดิมเจ้าค่ะแต่หนูก็คือจากที่ปฏิบัติมา ทั้งหมดเนี่ยมันก็เหมือนสะสมสะสมมาจนมาฟังหลวงตาแล้วหนูก็เลยอยากมาเจอหลวงตาแล้วก็มากราบหลวงตา แล้วเผื่อว่า จะได้เข้าใจอะไรมากขึ้นหรือได้รับ
ก็ดีแล้วแต่มันยังไม่ถึงใจเพราะว่ามันมีอวิชชา กิเลสตัณหาอุปทานอัตตาตัวตนไปขวางอยู่ ในใจมันไปขวาง อวิชชากิเลสตัณหาอุปทานไปขวาง
แล้วหนูเคยปฏิบัติครั้งแรกที่หนูเคย ตอนนั้นหนูพองหนอยุบหนอใช่ไหมเจ้าคะแล้วก็ กำหนดว่าทำอะไรก็รู้ไปตลอดแล้วทีนี้ตอนที่หนูกำลังจะนอนแล้วหนูกำลังจะพลิกอ่ะหนูเห็นว่ามันเป็นช่วงช่วงช่วงอย่างเงี้ยเจ้าค่ะหมายถึงว่ามันพลิกแล้วเป็นช่วงแล้วก็ช่วงช่วงช่วงแบบ กว่าจะพลิกจบก็คือนานเจ้าค่ะแล้วหนูก็หลับไป แล้วหนูเนี่ยหนูตั้งแต่ปฏิบัติมาหนูก็มีแค่อาการประมาณเท่านี้เจ้าค่ะ ก็คือเห็นช่วงๆแล้วก็เห็นมังกี้ไมล์ที่ความหมายที่หลวงตาพูดแล้วก็มีสว่างบ้างอะไรมั่งแล้วก็มาฟุ้งซ่านเหมือนเดิมวนอยู่อย่างเงี้ยเจ้าค่ะ ตลอด
ก็มันก็ ปฏิบัติมาก็ถูกแล้วล่ะถูกเยอะแล้วล่ะมันเหลือแต่ว่ามันยัง ไม่เห็นไม่รู้ไม่เห็นไอ้ที่ว่ามันเป็นอวิชชาเกตามาที่เป็นสังขารปรุงแต่งออกมาจากอวิชชาเราไม่เห็นไม่เห็นเลยไปเป็นมัน เพราะไม่เห็นออกมาจากใจรู้จากใจรู้แจ้งจากปัญญาวิมุตติ ว่าเนี่ยพฤติกรรมแบบนี้ในใจเราเนี่ยมันเป็นสังขารปรุงแต่งถ้าเห็นเสร็จแล้วไม่หลงไม่เป็นมันก็จะไม่เป็นอวิชชา สังขารเนี่ยปรุงแต่งอ่ะพฤติกรรมอย่างนั้นอ่ะถ้าเราไม่เห็นเราหลงไม่เป็นมันก็จะเป็นอวิชชาหลงไม่เป็นมันคือหลงไม่ยึดสิ่งนั้นว่าเป็นตัวเราแล้วเราเป็นสิ่งนั้นแล้วเราก็เอาตัวเราไปปรุงแต่งดิ้นรนค้นหาพระนิพพานดิ้นรนค้นหาธรรมดิ้นรนค้นหาให้เราไม่ทุกข์ แต่จริงๆเราเอาตัวเราไปยึดมันแล้วว่าไอ้เราไปยึดเอาสังขารมาปรุงแต่งเป็นตัวเราไว้ตั้งแต่แรกมันเป็นอวิชชาตั้งแต่แรกเลย เข้าใจไหมเนี่ย
สังขารปรุงแต่งทั้งหมดเลย
ใช่ใช่ใช่ แล้วยังไง <laughs> จะถามว่าแล้วอย่างนี้ยังไงหนูจะตั้งยังไงอะไรเงี้ยมันก็คือตัวหนูเนี่ยหนูก็ตั้งต้นแต่ตัวหนูมันก็จะเป็นอวิชชาเรื่อยไปไม่มีตัว ไอ้ความคิดว่าแต่เป็นตัวหนูตัวหนูแล้วตัวหนูจะยังไงตัวไหนไงก็เป็นสังขารปรุงแต่งงั้นเนี่ยหนูจะไม่เห็นว่าเป็นสังขารปรุงแต่งไม่หลงไปยึดมันเป็นตัวเราจริงๆ
หนูฟังที่หลวงตาพูดกับ คนที่มาเจ้าค่ะที่เขาบอกมันเหมือนพลิกฝ่ามือสัมมาทิฏฐิมันเหมือนกับว่าเราเห็นอะไร คือมันไม่มีตัวเราหนูฟังว่าไม่มีตัวเราไม่มีอะไรเลยมันอาจจะก่อขึ้นมาจากการปรุงแต่งแล้วมันแค่พลิกฝ่ามือให้เราเห็นแต่เรามันไปตรงนั้นไม่ได้แล้วมันเป็นการละหรือสละหรืออะไรอย่างเงี้ย
ก็มันจะเอาเราไปไง
เก็ตไม่
มันไม่ได้ทิ้งตัวเราไว้ แต่เราจะเอาตัวเราไปมันก็เลย เราจะเอาตัวเราข้ามฝั่งไป มันต้องทิ้งตัวเราไว้ฝั่งสังขาร หนูบอกว่าทำไมหนูไปไม่ได้หนูก็ฟังมันพลิกฝ่ามือ ที่มันข้ามฝั่งไปมันข้ามกลับด้าน ทำไมหนูไปไม่ได้ที่มันข้ามกลับด้านหรือข้ามฝั่งไป มันเหมือนกับเส้นยาแดงผ่าแปดมากั้นเอาไว้ ทำไมหนูไปไม่ได้ก็เพราะหนูไม่ทิ้งตัวหนูความรู้สึกเป็นตัวหนูตัวหนูไว้ฝั่งสังขารนะหนูจะเอาตัวหนูข้ามไปฝั่งวิสังขารที่เป็นนิพพาน เพราะว่านิพพานไม่มีเอาตัวหนูเข้าไปไม่ได้ เหมือนกับมันเป็นสภาพเหมือนกับว่ามันเป็นธรรมที่ไม่มีอะไรปรากฏมันเป็นความบริสุทธิ์เพราะฉะนั้นจะมีใครเอาตัวตนของตัวเองเอาเข้าไปนิพพานได้ มันต้องทิ้งความเป็นตัวตนไว้ที่โลกของโลกที่เป็นสังขาร ในกามโลกรูปโลกอรูปโลก เพราะในรูปโลกกามโลกรูปโลกอรูปโลกโลกทั้งสามเนี่ย มัน เป็นโลกของความมีตัวตนยึดมั่นถือมั่นเป็นตัวตนเป็นตัวเราของเรามันเลยวนเวียนอยู่ในโลกทั้งสาม โลกของกามโลกของเสพกาม โลกของเสพรูปโลกรูปฌาน โลกของเสพ อรูปฌานอรูปโลก แต่ในโลกในนิพพานไม่มีโลกทั้งสามรองรับมันเอาตัวตนเข้าไปไม่ได้ วันนั้นจะนิพพานได้ต้องทิ้งตัวเป็นตัวตนไว้ในโลกทั้งสามไม่เอาตัวตนข้ามเข้าไปข้ามเขตแดนเข้าไปนิพพานได้หรอก เหมือนกับนิพพานมันไม่มีเขตแดนไม่มีอะไรหรอกแต่มันเป็นความบริสุทธิ์มันจะเอาตัวตนเข้าไปไม่ได้ไงหนูไม่ได้ทิ้งตัวตนแต่หนูจะเอาตัวตนเนี่ย พาเข้าไปด้วยเข้าไปในนิพพานด้วยมันเข้าไปไม่ได้ มันคล้ายๆกับมันเป็นธรรมชาติที่บริสุทธิ์ที่ถ้ามีตัวตนมันจะไปหาไม่เจอเข้าไปหาไม่เจอ มันต้องทิ้งตัวตนไว้ในโลกเราจึงจะพบ
ทีนี้ในตอนนี้หนูอาจจะไม่เขาเรียกว่า <laughs> อาจจะทำอะไรอย่างนั้นไม่ได้อย่างนี้ใช่ไหมเจ้าคะเราก็ใช้วิธีการ
ใช่ใช่เพราะว่ายังไม่เข้าใจอ่ะมันยัง
ใช่ค่ะ
ไม่พลิกปัญญายังไม่พลิกกลับด้าน
ใช่ค่ะ
มันยังคิดอยู่ในฝ่ายตัวเอง
แล้วมันก็
เอาความคิดของตัวเองเป็นตัววิเคราะห์ ตอนนี้หนูอ่ะหลวงตาพูดยังไงหนูเอาอัตตาตัวตนจากอัตตาตัวตนที่หนูจะถือเป็นตัววิเคราะห์ วิเคราะห์วิเคราะห์วิเคราะห์ว่าเราอ่ะ จะทิ้งตัวเราไว้ในโลกได้ยังไงเราถึงจะนิพพานเราจะนิพพานแล้วเราจะทิ้งตัวเราไว้ในโลกได้ยังไงหนูก็คิดอยู่อย่างเงี้ยหนูก็เลยกลายเป็นวิเคราะห์ออกมาจากตัวหนูมันไม่ได้ทิ้งตัวหนูไว้ในโลกแต่หนูพูดยังไงอ่ะหนูบอกว่าอยากจะทิ้งตัวหนูในโลกแต่หนูไม่รู้จะทิ้งยังไงแล้วถ้าหนูทิ้งตัวหนูได้ตัวหนูก็จะนิพพานหนูทิ้งตัวหนูแต่หนูก็จะเอาหนูไปนิพพานอีกอยู่ดีเนี่ย
ถ้างั้นเราควรจะคือหนูก็เข้าใจว่าต้องรู้ตัวรู้ตัวรู้ว่าทำอะไรอะไรไปเรื่อยๆสบายๆไม่ต้องไปเพ่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วรู้ไปเรื่อยๆบางทีเราก็ยังคุมไอ้ตัวโทสะมันก็ขึ้นโลภก็มีเจ็บก็ปวดก็หนีมันก็ไปอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเรื่อยๆเราก็รู้ไปรู้ไปแล้วมันจะไปถ้าสมมติว่าอายุหนูเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอย่างนี้แล้วเจ้าค่ะเราทำไปอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆมันยังไปถูกทางไหมเจ้าค่ะ คือก็รู้ไปเรื่อยๆอย่างนี้ไหมเจ้าคะหรือว่า
มันจะแก่ตายก่อนว่างั้นน่ะ
ใช่แล้วก็หนูก็จะเสียดายชาติเกิดอุตส่าห์เกิดเป็นมนุษย์ที่หลวงตาว่า เราต้องยังไงดีหลวงตา
ก็จะทำไปเรื่อยๆจนแก่แล้วหนูก็เดี๋ยวหนูคงจะได้เองอะไรเงี้ยมันก็ไม่ทิ้งหนูอยู่ดีเนี่ย
หรือว่าเราต้องมายังไงดีเจ้าคะให้แบบ หรือยังไง
มันง่ายเหมือนจับหนูตีลังกากลับด้านปุ๊บมันรู้แจ้งขึ้นมาเลยอ่ะ เหมือนกับหนูเอาเท้าเดินมาจับใหม่เอาหัว ตีลังกากลับเอาหัวลงเอาเท้าขึ้นฟ้าแล้วตีลังกากลับด้านมันคล้ายอย่างนี้เลยความเข้าใจอ่ะ มันตีลังกากลับเหมือนตีไอ้ความเข้าใจมันกลับด้านกันเลยกับที่หนูเข้าใจตอนนี้หนูเข้าใจจากตัวเองเข้าใจออกมาจากตัวเอง หนูเลยบอกว่าอ๋อหนูก็ค่อยๆละไปเห็นไปจนหนูแก่เฒ่าไปเรื่อยๆหนูคงจะละได้หมดอะไรเงี้ย
หนูไม่คิดว่าอย่างนั้นหนูกลัวว่าถึงต้องมาถามกับเรียนถามหลวงตา
ก็ปัจจุบันนี้เลยหนูจะกลับด้านได้ไหมล่ะกลับด้านความเห็นใหม่
ไม่ค่ะ
คือมันเห็นออกมาจากตัวหนูกับมันเห็นออกมาจากรู้ออกมาจากใจที่เป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติที่ไม่มีตัวตนรูปลักษณ์มันเห็นว่าขันธ์ห้าร่างกายรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณตัวเราทั้งตัวเนี่ยมันเป็นสิ่งปรุงแต่งเป็นสิ่งเกิดดับเป็นของตายไม่มีสาระแก่นสาร ความรู้อันนี้มันเป็นความรู้ของใจบริสุทธิ์ที่รวมเป็นเดี่ยวกับจักรวาล เป็นอมตะอันนี้ไม่เกิดไม่ตาย มันรู้ว่าเราเนี่ย เราก็คือร่างกายจิตใจรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ยเป็นของเกิดตายเป็นของไม่มีสาระแก่นสารเกิดก็เพื่อตาย แต่ความรู้แจ้งอันนี้ไม่ตายเป็นอมตะเป็นนิพพาน
อันนี้ถ้าเข้าใจแบบหัวคิดอย่างเงี้ยเจ้าค่ะแบบที่หนูฟังหลวงตาหนูเข้าใจแบบที่หนูคิดว่าหนูเข้าใจ อย่างนี้แล้ว ยังไงต่อ
แล้วใจมันยังไม่สงบ จากความคิดปรุงแต่งที่หล่นค้นหา สงบจากกิเลสตัณหา พอกิเลสตัณหาสงบลง ก็จะใจก็จะเป็นธรรมชาติที่พ้นจาก รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณว่าไอ้พ้นจากตัวเราไปเองอัตโนมัติเป็นอัตโนมัติพ้นไปโดยอัตโนมัติ สิ้นตัณหาสิ้นตัณหาสิ้นความดิ้นรนทะยานอยากหรือสิ้นกิเลส ในปัจจุบันขณะ ใจก็บริสุทธิ์ก็พบใจที่บริสุทธิ์พบใจบริสุทธิ์ไม่ใช่เราคิดไปจนพบ แต่พอสิ้นกิเลสตัณหาในปัจจุบันขณะก็จะพบใจพบใจพบธรรมถึงใจถึงปฏิพาน มันเป็นความบริสุทธิ์ของมันเองพบเองเป็นเอง ไม่ใช่เอาตัวเราไปพบแต่มันเป็น มันรู้แจ้งจากใจนั่นแหละ ใจที่เป็นนิพพานเนี่ยรู้ว่าบัดนี้ใจนั้นน่ะนิพพานแล้ว ใจนิพพานคือเป็นใจที่เป็นธรรมชาติที่ไม่มีกิเลสตัณหาไม่มี อัตตาตัวตนเข้าไปปน มันเห็นว่าความเป็นอัตตาตัวตนเป็นกิเลสตัณหาเป็นอะไรเป็นเรื่องของสังขารปรุงแต่งไม่มีสาระแก่นสาร ใจมันก็เงียบ สงบ สงัดว่างเปล่า เป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติที่เป็นอมตะ ตลอดกาล แต่ขันธ์ห้าก็ยังต้องดำเนินทำมาหากินไปใช้ชีวิตไปตามปกติ แต่ใจไม่เกี่ยวกับขันธ์ห้าอีกต่อไป ขันธ์ห้าก็ไม่เกี่ยวข้องกับใจแต่มันอยู่ด้วยกันเป็นธรรมชาติอยู่ด้วยกันจนกว่าจะตาย ขันธ์ห้าก็ตายไป เหลือแต่ใจที่บริสุทธิ์ใจบริสุทธิ์ ไม่เกี่ยวกับขันธ์ห้า ไปรวมกับความว่างของจักรวาลเดิม ความบริสุทธิ์ของจักรวาลเดิม เงียบ สงบสันตินิรันดร์ Silent Nature Silent Nature ไม่มีเหตุผลนอกเหตุเหนือผล ถ้าอยากจะเอาเหตุผลใดๆเข้าไปไม่ถึง Silent Nature ไม่มีเหตุผลนอกเหตุเหนือผล ใจที่จะเป็น Silent Nature เป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติ เป็น Silent เงียบสงบ สงัดว่างเปล่า สันติ Peace Peace Peaceful mind เงียบสงัดไปหมด สงัดไปทั้งธรรมชาติเหมือนโลกธาตุมันดับ ซึ่งเป็นอมตะมันเป็นตลอดเวลานะ แต่ตอนที่เราหมกมุ่นกับสังขารเนี่ยยุ่งวุ่นวายกับสังขารหลงสังขารปรุงแต่งมันก็ไม่ได้พบความเงียบเพราะมันเลิกยุ่งวุ่นวายกับสังขารเลิกดิ้นรนค้นหาเลิก สิ้นอวิชชากิเลสตัณหาอุปทานขณะจิตเดียวนั่น มันจึงพบความเงียบพบด้วยใจรู้สึกด้วยใจรู้แจ้งด้วยใจ มันเงียบสงบสงัดเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติอะไรขอบเขต มันเป็นอมตะ แต่พอหลงสังขารอีกมันประกบประบังเฉย แต่ใจที่มันเป็นเงียบสงบสงัดว่างเปล่าเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติเนี่ยมันไม่ได้หายไปไหนเป็นอมตะ แต่เพียงแต่หลงสังขารมาบัง ที่หลงสังขารอีกก็พบใจที่เป็นธรรมชาติที่ไม่มีตัวตนรูปลักษณ์ไม่มีสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาไม่มืดไม่สว่าง ไม่มีทั้งวิชาและไม่มีทั้งอวิชชา ไม่มีทั้งแสงสว่างและไม่มีมืด ที่ท่านกล่าวไว้ ในนิพพานมหานิพพานสูตร ที่บอกว่า ความบริสุทธิ์เนี่ย ใจบริสุทธิ์ที่เรียกว่าอายตนะอายตนะนี่เรียกว่านิพพานธาตุ ไม่มีธาตุดินไม่มีธาตุน้ำไม่มีธาตุลมไม่มีธาตุไฟ ไม่มีรูปฌานไม่มีอรูปฌาน ไม่มีการเกิดไม่มีการดับไม่มีการตาย ไม่มีการไปไม่มีการมาไม่มีการตั้งอยู่ ไม่มีสัตว์บุคคลตัวตนเราเขา ไม่มี ดวงอาทิตย์ไม่มีดวงจันทร์ ไม่มีดวงดาว ในนั้น ไม่มีและไม่มีความมืดไม่มีความสว่าง ไม่มีดวงอาทิตย์ไม่มีดวงจันทร์ไม่มีดวงดาวแต่ไม่มีความมืด และไม่มีความสว่าง มันไม่ขึ้นอยู่กับเหตุปัจจัยปรุงแต่งใดๆมันได้ชื่อว่าอสังขตธาตุอสังขตธรรม อะแปลว่าไม่อสังขตะก็คือมันไม่อาสังขารไม่ขึ้นอยู่กับเหตุปัจจัยที่จะปรุงแต่งให้มันเกิดขึ้นมีอยู่หรือเป็นไปมันเป็นไปมันเป็นธรรมชาติที่เป็นเช่นนั้นของมันเองอย่างเป็นอมตะไม่มีใครดลบันดาลเสกเป่าดลบันดาลขึ้นมาให้มันเป็นไปและไม่มีใครที่จะเสกเป่าทำลายมันได้ เราเองก็ปรุงแต่งสร้างขึ้นมาไม่ได้เทพเจ้าองค์ใดก็เสกเป่าดลบันดาล ให้มันเป็นธรรมชาติที่บริสุทธิ์ขึ้นมาเองไม่ได้มันเป็นของมันเอง มันมีของมันเองมันเป็นอยู่เช่นนั้นเองเป็นอมตะจึงได้ชื่อว่าอมตะธาตุอมตะธรรม เป็นธรรมธาตุมหาสุญญตาธาตุ มหานิพพานเป็นนิพพาน มันเป็นชื่อว่าอมตะธาตุอมตะธรรมมันจึงไม่เคยเกิดดับไม่เคยหายไปไหนมันเป็นเช่นนั้นตลอดกาลท่านที่กล่าวว่าตอนขณะที่หลงเป็นอวิชชาอยู่ไม่ใช่ว่าธรรมอันนี้หายไป ธรรมบริสุทธิ์นี่ที่เป็นนิพพานเนี่ยหายไป ขณะที่เป็นวิชามันก็ไม่ได้เพิ่งเกิดมาตอนเป็นวิชา มันคงไม่ว่าจะเป็นวิชาหรืออวิชชามันก็คงเป็นอยู่เช่นนั้น แต่ตอนเป็นอวิชชาอยู่ มันไม่รู้ได้ด้วยใจสัมผัสได้ด้วยใจรู้แจ้งด้วยใจ แต่พอเป็นวิชาแล้วอวิชชาหายไปมันจึงรู้แจ้งโดยใจว่าบัดนี้ใจ เป็นธรรมแล้วเป็นธรรมธาตุเป็นมหาสุญญตาธาตุเป็นอมตะธาตุ เป็นนิรันดร์แล้ว เนี่ยเรียกว่าความรู้กลับด้าน ขณะจิตเดียว ดุจพลิกฝ่ามือ รู้จริงเห็นจริง เป็นจริงใจ เป็นความเงียบ ความสงบ ความสงัดความว่างเปล่า เป็น silent nature ที่เป็นอมตะตลอดกาล เป็นความบริสุทธิ์ ที่เป็น silent nature ของเขาเอง เป็นความเงียบ เป็นความบริสุทธิ์เป็นความว่างเปล่าเป็นหนึ่งเดียวกับอนันตจักรวาลความว่างเปล่าของธรรมชาติ ที่มันเป็นอมตะเช่นนั้นตลอดกาล ไม่มีดินธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ อยู่ในนั้น ไม่มีพระอาทิตย์ไม่มีพระจันทร์ไม่มีดวงดาวแต่ก็ไม่มีความมืดอยู่ในนั้นไม่มีทั้งสว่างและความมืด ไม่มีการปรากฏขึ้นและไม่มีการดับไป ไม่มีสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาในนั้น ไม่มีการไปไม่มีการมาไม่มีการตั้งอยู่ ไม่มีการเกิดดับไม่มีการแตกทำลาย มันไม่ได้มีอำนาจเกิดขึ้นเพราะมีผู้ใดปรุงแต่งให้เป็นไปเพราะมันเป็นอสังขตะอสังขตธาตุอสังขตธรรมเป็นธรรมชาติที่ไม่ขึ้นอยู่กับเหตุปัจจัยปรุงแต่งของผู้ใด ดังนั้นเราจึงไม่อาจปรุงแต่งให้เป็นนิพพานได้ และเทพเจ้าองค์ใดก็ไม่อาจปรุงแต่งให้เป็นนิพพานได้ จะพบ แต่จริงนิพพานก็มีอยู่ในใจของทุกสรรพสัตว์อยู่แล้ว แต่เพราะความหลงสังขารปรุงแต่งมันมาบัง รู้ไม่ทันขันบังธรรม ขันบังธรรมมิดปิดจนมองไม่เห็นธรรมแท้ หลวงปู่มั่นพระโตพระแม่ครูอาจารย์ใหญ่เขียนไว้ในขันธวิมุตตมังคีธรรมะ รู้ไม่ทันขันบังธรรม ขันบังธรรมแท้ บังมิดปิดจนมองไม่เห็น Silent Silent Nature นั่นเรียกว่ารู้จริงเห็นจริงและใจก็เป็น Silent Nature จริงๆเป็นอมตะ Peaceful mind ยังเป็นอมตะ สงบสันตินิรันดร์ พุทธเจ้าใช้คำว่าสันติ นัตถิสันติปรังสุขขังเนี่ยใช้คำว่าสันติ สุขใดเราจะเหนือกว่าใจที่เป็นสันติสงบสันติ เป็นไม่มี peace peace peaceful mind ความที่พลิกกลับด้านไม่ได้หมายถึงเอาตัวเราไปพลิกกลับด้าน แต่ปัญญาที่โง่อยู่เนี่ยที่เป็นอวิชชา มันพลิกกลับด้านเป็นวิชา มันหายโง่ ภูเขานรโยท่านว่า มันที่มันกลับด้านคือปัญญาวิมุตติมันหายโง่ มันหายโง่ นิพพานท่านบอกไม่มีใครไปได้นิพพานหรอก มันมีแต่หายโง่อย่างเดียวปัญญามันพลิกกลับด้านจาก อวิชชาที่ยังโง่อยู่ยังยึดมั่นถือมั่น ยังเป็นความหลับไหลอยู่ มันกลับด้านเป็น ตื่นแล้ว เป็นพุทโธพุทธะแปลว่าผู้รู้แจ้งเป็นธรรมชาติที่รู้แจ้ง ธรรมชาติที่ตื่นตลอดกาล ตื่นจากความหลงตื่นจากความหลงหลับไหลมายาวนานคือตื่นจากอวิชชา ที่หลงหลับไหลมายาวนานบัดนี้ ตถาคตตื่นแล้ว ตถาคตตื่นแล้ว เมื่อตถาคตตื่นแล้ว โลกนี้ก็จะตื่นได้ เป็นธรรมชาติที่รู้แจ้งเป็นใจที่รู้แจ้ง เป็นธรรมชาติที่ตื่นแล้วเป็นใจที่ตื่นแล้ว ตื่นจากอวิชชาตื่นจากความหลงหลับไหลมายาวนาน เป็นธรรมชาติที่เบิกบานและเป็นใจที่เบิกบานอย่างเป็นอมตะ คือเบิกบานหมายถึงไม่มีอวิชชากิเลสตัณหาอุปทานมาปกคลุม จิตใจเดิมแท้ให้เป็นความกิเลสตัณหาความเศร้าความทุกข์ความเศร้าหมอง อีกต่อไป จึงเป็นธรรมชาติที่รู้ตื่นเบิกบาน อย่างเป็นอมตะตลอดกาลรู้แจ้งรู้ตื่นรู้เบิกบาน เป็นพุทโธพุทธะ คือปัญญาเนี่ยวิมุตติเนี่ยมันกลับด้านกลับด้านจากอวิชชาเป็นวิชชา ขณะจิตเดียว เห็นไหมเนี่ยพอมันสิ้นการดิ้นรนทะยานอยากสิ้นความดิ้นรนทะยานอยากอะไร เงียบไปหมดเลย ท่านจะพบว่ามัน ธรรมชาติมันเงียบมันสงบสงัด ใจแท้กับธรรมชาติมันเงียบสงบสงัดไปทั้งธรรมชาติทั้งจักรวาลอะไรขอบเขต แต่ในท่ามกลางความเงียบสังขารขันธ์ห้ามก็ยัง เหมือนคนบ้าพูดอยู่คนเดียวบ่นอยู่คนเดียว พูดในใจอยู่คนเดียว ขันธ์ห้ายังพูดอยู่ แต่ใจมันเป็นธรรมชาติที่เงียบ สงบสงัดว่างเปล่า แต่ขันธ์ห้าเหมือนคนบ้า มันพูดไม่หยุดพูดอยู่คนเดียวในใจที่เงียบสงบสงัด เราจะไปดับไอ้นั่นไม่ได้นะเพราะว่า ขันธ์ห้ามันพูดอยู่คนเดียวบ่นอยู่คนเดียว มันอันนั้นดับไม่ได้เพราะเป็นชีวิตถ้าดับแล้วตายเลย มันก็ยังพูดอยู่แต่ใจมันเงียบ ใจมันไม่พูด แต่มันมีเหมือนคนบ้าพูดอยู่ในใจแต่ใจมันไม่ได้พูด ใจมันไม่ได้พูดไม่ได้พูดคนเดียวในใจ พูดหมายถึงพูดในใจ แต่ขันธ์ห้าเนี่ยมันเหมือนคนบ้าพูดอยู่ในใจไม่หยุดแต่ใจมันเงียบ ท่านจึงกล่าวว่าของจริงนิ่งเป็นใบ้ ของพูดได้ของไม่จริง ของจริงนิ่งเป็นใบ้ สัจธรรมของจริงนิ่งเป็นใบ้ ของพูดได้หมายถึงพูดสามารถพูดในใจได้เนี่ยของไม่จริง เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเป็นของเกิดตายเป็นของแตกดับ ของจริงมีหนึ่งเดียวคือทำไม่เกิดไม่ตายนี่คือธรรมชาติที่เป็นใบ้ เอโกธัมโม เอโกธัมโม ธรรมแท้มีหนึ่งเดียว เอโกธัมโมหรือเอกะธัมโม ธรรมแท้มีหนึ่งเดียว คือทำให้เกิดไม่ตาย หรือธรรมที่เป็นของจริงสัจธรรม ultimate truth เนี่ย ultimate truth เนี่ย เนี่ยหนังสือที่ ultimate truth เนี่ย ธรรมชาติ ที่เป็นสัจธรรมความจริงเนี่ย ultimate truth จิตเดิมแท้บริสุทธิ์เนี่ย ultimate truth ของจริงนิ่งเป็นใบ้ ของพูดในใจได้เนี่ย ของไม่จริง